อืมขนมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่าสุดยอดเลย อืมอร่อยมากเลย อืม ขอมั่งดิ ขอกินน้ำหนมหน่อย ได้ปะ โถ่เอ้ยไม่ได้ไง โถ่เอ้ย ทำตัวเหลี่ยมแต่เสือกไม่ซื้อ มึงน่ะที่มีปัญญามีตังค์ทำไมไม่ซื้อมั่งวะ ควย ขอหน่อยก็ได้ ถ้ามึงไม่ให้กูมึงก็เลิกคุยกับกูไปเลย จบไหมเอาไปก็ได้เอาไป ไปหมดเลยเออชาติดีเว้ย อืมของเพื่อนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม ดีจริงๆเออเพื่อนที่ไหนเพื่อนมีแบบไหนว่ามีแบบเนี้ย หายากใช่ไหม มองที่แอร์ฝากกดติดตามช่องกูด้วยไอ้แม่เย็ด ปิดคลิปได้ไอ้สัตว์